สวัสดีการศิลปินแห่งชาติเบิร์ตทงชัยได้เทียบเท่าข้าราชการสองรายการสวัสดีการศิลปินแห่งชาติเบิร์ตทงชยัยศิลปินแห่งชาติ2 5 6 5สาขาศิละปะการแสดงดน,นตรีไทยสากลขับร้องเทียบเท่าข้าราชการคนหนึ่งการได้รับเกียรติยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติประจำปี2,5 6 5ของเบิร์ตทงชยัยแม็กอินไต์ ในสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยสากลขับร้องได้สร้างความยินดีให้กับแฟนเพลงของพี่เบิร์ตเป็นอย่างมากโดยนอกจากจะเป็นเกียรติยิ่งใหญ่แล้วศิลปินแห่งชาติยังได้รับสวัสดิการมากมายอีกด้วยเนื่องในโอกาสที่เบิร์ดธงชัยได้รับรางวัลในฐานะศิลปินแห่งชาติ โดยเป็นศิลปินชาวไทยที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานและไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีเบิร์ดธงชัยก็ยังคงถูกเรียกว่าพี่เบิร์ดอยู่เสมอโอกาสนี้ทีมงานไทเกอร์จึงขอพามาเปิดสวัสดิการศิลปินแห่งชาติซึ่งจะมอบให้กับศิลปินแห่งชาติทุกคนที่ได้รับรางวัลในสาขาต่างๆดังนี้ ค่าตอบแทนรายเดือนตลอดระยะเวลาที่มีชีวิตอยู่2 5 0 0 0บาทต่อเดือนค่ารักษาพยาบาลว่าด้วยเงินสวัสดิการเว้นแต่มีสิทธิเบิกจากหน่วยงานอื่นโดยให้เบิกจากหน่วยงานนั้นก่อนค่าเบิกจากหน่วยงานนั้นได้ต่ำกว่าสิทธิตามพระราชกฤษฎีกาให้มีสิทธิเบิกในส่วนที่ยังขาดอยู่ได้อีกภายใตนวงเงินไม่เกินหนึ่งแสนบาทต่อปีงบประมาณ ค่าช่วยเหลือเมื่อประสบภัยเท่าที่เสียหายจริงไม่เกินห้าหมื่นบาทต่อครั้งค่าของเยี่ยมในยามเจ็บป่วยหรือโอกาสสำคัญเท่าที่จ่ายจริงไม่เกินสามพันบาทต่อครั้งเงินช่วยเหลือเมื่อเสียชีวิตเพื่อร่วมบำเพ็ญกุศลศพสองหมื่นบาทเงินช่วยเหลือค่าจัดทำหนังสือเผยแพร่ผลงานเมื่อเสียชีวิตเท่าที่จ่ายจริงไม่เกินหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท โดยสวัสดิการที่ศิลปินแห่งชาติได้รับนั้นมาจากกองทุนส่งเสริมวัฒนธรรมนั่นเอง